สวัสดีครับ FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนคาบ้านแพ้ให้กับทางอาร์เซนอล1-0ในขณะที่เอเวอร์ตันก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิลนะครับ1-2แล้วก็แพ้เป็นเกมที่2ติดต่อกันใน3เกมนัดหลังสุดจาก9คะแนนเต็มเอเวอร์ตันได้มาเพียงแค่1แต้มครับนาทีนี้พวกเขาหล่นไปเป็นอันดับที่3โดนสเปอร์แซงหน้าขึ้นเป็นอันดับ2แล้วจ่าฝูงไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ทีนี้แน่นอนครับ ความพ่ายแพ้ของทั้งแมนยูแล้วก็เอเวอร์ตันสร้างความปิติยินดีให้กับทางแฟนลิเวอร์พูลไม่น้อยพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่าลืม2ทีมนี้เป็นอริของลิเวอร์พูลครับอย่างทีมสีแดงปีศาจแดงนั้นก็เป็นอริตลอดกาลไม่เผาผีกันในชาตินี้หรือว่าชาติไหนนะครับส่วนเอเวอร์ตันก่อนหน้านี้เป็นอริร่วมเมืองครับแต่หลังๆมาเอเวอร์ตันก็แปรเปลี่ยนสถานะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญของทางฝั่งลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้นะครับโดยที่ผมแบ่งประเด็นในเกมแมนยูอยู่5ข้อหลักเกมที่เอเวอร์ตันแพ้ให้กับนิวคาสเซิลผมขอพูดในเรื่องของภาพรวมกันแล้วกันนะครับฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ไม่เคยกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องทางนี้ยังไงรบกวนด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องของแฟนบอลทุกสโมสรครับ อ่ะเมื่อวานนี้แมนยูแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลถือว่าเป็นการแพ้ครั้งแรก กับอาร์เซนอลนะครับที่บ้านตัวเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ในรอบ 14 ปีหรือว่า 14 เกมนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันในขณะเดียวกันครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซีซั่นนี้เตะในบ้านมาแล้ว 4 เกมนะฮะแมนยูยังไม่ชนะใครเลยครับแล้วก็แพ้ไปถึง3 เกมเสมอ1 4 เกม 12 แต้มแมนยูได้แค่แต้มเดียวการเล่นในบ้านแล้วก็พวกเขาโดนคาบ้านแบบนี้3 ครั้งแล้ว การแพ้พาเลสอันนี้ก็น่าตกใจมากพออยู่แล้วนะครับแล้วก็โดนสเปอร์บุกมาถล่มเละเทะเลยอันนี้ก็น่าตกใจเช่นกันและเกมนัดนี้ก็แพ้กับอาร์เซนอลโอเคเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่หัวแถวนะครับแต่เมื่อมองถึง head to head แมนยูเหนือกว่ามาโดยตลอดครับแต่กลายเป็นว่าครั้งนี้พวกเขาแพ้คาบ้านก่อนหน้านั้นก็ทำได้เพียงแค่เสมอเชลซีเป็นอะไรที่เราต้องบอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมแมนยูถึงเล่นในบ้านแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังพวกเขาไม่ชนะใคร4เกมแรกในบ้านในซีซั่นนี้เท่ากับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรอบแบบโอ้โหหลายปีมาก48ปีมั้ง ครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปเลยในฤดูกาล 1972-1973 นะครับแต่ประเด็นเหล่านี้มันมีที่มาและที่ไปนอกเหนือจากที่แฟนผีเห็นในสนามว่านักเตะหลายคนทุ่มเทไม่มากพอขาดลูกหนักและเสียบอลง่ายเกินไปมันมีที่มาที่ไปมากกว่านั้นครับ ข้อแรกเลยนะครับ สูตรที่โอเลกุนนาร์โซชาจัดไปเมื่อคืนนี้มันไม่ work หากฟูลแบ็กไม่เก่งครับ ปัญหาที่สำคัญเลยสำหรับการพ่ายแพ้ของปีศาจแดงคือ ฟูลแบ็ก ทำงานไม่ได้กับแผนการเล่นที่ติดตั้งไว้เมื่อคืน เกมล่าสุดครับ ปีศาจแดงใช้ระบบการเล่น 4-1-2-1-2 กองกลางก็เป็นเหลี่ยมเพชรไดมอนด์มาสู้กับทางอาร์เซนอลที่ระบบชัดเจน 3-4-3 สูตรนี้นะครับโซชาเชื่อมั่นว่านักเตะของเขาเนี่ยจะทำได้ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ จะเอื้อคุณภาพให้กับนักเตะที่ เป็น box to box เก่งในเรื่องของการขึ้นเกมไปด้านหน้า และเกมรับก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ซึ่งเขาเองก็มีทางเฟร็ดที่คอยลงเล่นในตำแหน่งแบบนี้ได้บรูโน่แฟร์นันด์ก็ทำได้ โอเค ก็ไม่แปลกใจที่เขาเลือก สูตรนี้มาสำหรับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลแต่สูตรนี้ เป็นสูตรที่คุณจะต้องมีฟูลแบ็กสองข้าง ด้านขวา ด้านซ้าย ที่สมดุลแล้วก็ลงตัวทั้งเกมรับและเกมรุกครับ เพราะว่าสูตรเนี้ยไอเหลี่ยมเพชรไดมอนด์เนี่ยมันจะเป็นสูตรที่ไม่มีปีกริมเส้น นั่นเองครับที่ทำให้ภาระหนักจะต้องขึ้นอยู่กับทั้งฟูลแบ็กด้านขวาและฟูลแบ็กด้านซ้าย ซึ่งแน่นอนครับแอรอน วานบิสซาก้าที่ซื้อมาลุคชอ ที่อยู่เก่าก่อนหน้านี้ สอบไม่ผ่านครับ ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการขึ้นเกมรุก เพราะนักเตะ 2 คนนี้เนี่ย เป็นนักเตะที่ในเชิงแบบเกมรับ อย่างเช่นวานบิสซาก้าเนี่ยเป็นฟูลแบ็กที่เกมรับดีมาก เข้า tackle เข้าปะทะดี แต่เกมรุก มันมีเครื่องหมายคำถามอยู่แล้ว ทุกคนคงทราบดีว่า แอรอนบิซาก้ามีจุดด้อยอยู่ตรงไหน และเมื่อฟูลแบ็กไม่ได้ดีทั้งเกมรุกเกมรับ มันก็ไม่แปลกใจที่ทำไมปีศาจแดงถึงเจาะแนวรับของอาร์เซนอลไม่เข้า นับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วมาจนถึงณวันนี้ฟูลแบ็กสองข้างของแมนยู ทำแอสซิสต์รวมกันเพียงแค่ 8 ลูกครับ ถือว่าเป็น rate ที่ต่ำมาก ในขณะเดียวกันครับ ถ้าคุณเล่นสูตรนี้ 4-1-2-1-2 แล้วถ้าแมนยูได้ฟูลแบ็กอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สันบอกเลยนะครับว่ามันตอบโจทย์แน่ๆอย่างเช่นซีซั่นนี้เทรนต์กับร็อบโบทำแอสซิสต์รวมกันไปแล้ว 3 ลูกครับ นี่ไม่นับรวมกับพวกที่ตะลุยขึ้นไปข้างหน้า มีการเปิดบอลเข้ากลางที่แม่นยำ อาจจะไม่ได้แบบเป็นลูกแอสซิสต์แต่เป็นการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูที่ดี แล้วซีซั่นก่อน 2 คนนี้ทำรวมกัน 25 ลูก นี่แหละครับคือสิ่งที่แตกต่าง เพราะว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยนอกเหนือจากที่คุณจะต้องมีปีกดีๆ ฟูลแบ็กสองข้างคือ คนที่สำคัญที่สุดในแผนงานของโค้ช คุณลองมองครับทีมอย่างแมนซิตี้ทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับทางฟูลแบ็กคายวอลเกอร์แบงชามินเมนดี้วันไหนเมนดี้เล่นไม่ออก ก็ต้องเป็นทางเซนเซนโกวันไหนเซนเซนโกเล่นไม่ออกเปลี่ยนมาเป็นจอกันเซโล นี่คือสิ่งที่เป๊ปเนี่ยเขากำหนดบทบาทอยู่แล้ว นี่นะครับคือจุดแรกเลยที่ทำให้แมนยูแพ้เมื่อคืนเพราะ วานบิสซาก้าไม่ work ลุคชอก็ไม่ work เช่นกันกับแผนการติดตั้ง 4-1-2-1-2 ข้อที่ 2 ครับ ปอป็อกบาไร้ประโยชน์แต่โอเลกนาโซชามองไม่เห็นครับ ระบบนี้มันไม่ได้เอื้อคุณภาพให้กับปอป็อกบาแต่อย่างใด แล้วการเล่นของป็อกบาเมื่อคืนนี้ดูเหมือนกับไร้ประโยชน์ครับขับเคลื่อนก็ช้าเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ และแถมยังมากจังหวะโดยใช่เหตุครับ รูปเกมของแมนยูส่วนใหญ่ ก็ตกไปรองทางด้านอาร์เซนอลอย่างชัดเจนที่สุด และยิ่งถ้าเจอกับบอลที่เข้าถึงตัว บอล pressing เข้าเร็วทางป็อกบาเนี่ยโอ้โหอันนี้กระดิกไม่ออกเลยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมครึ่งแรกอาร์เซนอลดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างชัดเจนและพอผ่านไป60นาทีมันก็ดูเหมือนไม่ work แต่ โอเลนาโซชามองไม่เห็นครับและแทนที่จะไหวตัวทันเปลี่ยนตัวไหม ป็อกบาเนี่ยยังเล่นแบบ หนืดหนืดเหนื่อย ดูไม่มีประโยชน์แต่โอเลนาโซชาไม่กล้าเปลี่ยนพอมาปรับเปลี่ยนจาก 4-1-2-1-2 เป็น 4-2-3-1 คนที่น่าจะเปลี่ยนตัวออกทันทีก็คือป็อกบาแต่โซชาเลือกเปลี่ยนเฟร็ดครับ โอเคอาจจะมองว่าเฟร็ดติดใบเหลืองอยู่แล้วกลัวจะโดนใบแดงอะไรแบบนี้ แต่คุณเปลี่ยนเฟร็ดออกทั้งที่เฟร็ดเองก็ไม่ได้เล่นแย่อาจจะไม่ได้ดีสุดแต่ก็ถือว่ายังพอถูไถได้การเคลื่อนที่ยังคงมีประโยชน์ แต่กลายเป็นว่าเขาส่ง เนมันยามาติชลงมาแทนเฟร็ดซะงั้นครับ แล้วเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วมาติชช้ากว่าเฟร็ดแล้วเจอกับเกมที่มันต้อง แข่งขันกันในจุดยุทธศาสตร์ในแดนกลางดันเอามาติชลงมาเล่นแสดงว่าโซชามองไม่เห็นครับ ข้อที่ 3 ครับการเปลี่ยนตัวของโซชาไม่ถูกใจแฟนผีรวมไปถึงการแก้เกมด้วยเช่นกัน อย่างที่ผมบอกไปครับนอกจากป็อกบา เล่นไม่ออกแล้วยังเป็นคนทำเสียจุดโทษครับซึ่งแน่นอนมันก็มีปัญหาจาก จุดเริ่มต้นที่เรียกว่าฟูลแบ็ก มันเลยทำให้ป็อกบาต้องมาแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นแต่ป็อกบาทะเลอะทะล่าทำเสียจุดโทษซึ่งมันไม่ควรครับ แล้วที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือนี่คือหนที่3นะครับที่คุณป๊อกเนี่ยเขาทำเสียจุดโทษในพรีเมียร์ลีกเสียมากที่สุดในยุคของโซชาครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมป็อกบาถึงไม่ละเอียดแบบนั้น แล้วนาทีนั้นพอโดนจุดโทษปุ๊บ ควรจะแก้เกมทันทีเพื่อทวงประตูคืนมา ซึ่งแน่นอนครับคนที่เห็นพ้องต้องกันทั้งในสนามและทางหน้าจอทีวีไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นแฟนผีอย่างเดียวแต่ผมที่ไม่ใช่แฟนผีพอดูจากเกมนั้นเฮ้ย ป็อกบาทำไมไม่โดนเปลี่ยนตัวออกสักทีหนึ่งเอาป็อกบาออกส่งตัวรุกลงมาเลย สำรองคุณมี เอสันกาวานี่อยู่มีดอนนี่ฟานเบกที่ขยับขับเคลื่อนอาจจะได้ดีกว่าทางป็อกบาเหมือนกันแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ออกหลังจากนั้นในโควต้าที่ 2 กลายเป็นบรูโน่แฟร์นันด์ครับ คือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปลี่ยนบรูโน่แฟร์นันด์ออกด้วยโอเคล่ะเขาอาจจะกระดิ่งไม่ออกเหมือนกันโดนโทมัสปาเตกับเอลเนนี่คอยกระทุ้งกระแทกตลอดอะไรแบบนี้แต่บรูโน่แฟร์นันด์เป็นคนที่เปิดบอลสั้นยาวได้ดีมีจังหวะ killer pass เล่นบอลฉลาด เขาควรอยู่ในสนามครับ คนที่ต้องโดนออกคือ ปอป็อกบาหรือแม้กระทั่ง ยอมตัดในเรื่องของเกมรับเลย เอาฟูลแบ็กสักคนหนึ่งออกไหม แล้วปรับเปลี่ยนมาเล่นเป็นหลัง3ไหม เพื่อที่จะเติมพวกตัวรุกลงมาอีกสักคนดีไหม โซชาไม่กล้า โซชากลัวเสีย shape ในการเล่นก็เลยต้องยืนพื้น 4-2-3-1 และการเปลี่ยนตัวของโซชาก็ไม่ได้ตอบโจทย์แม้กระทั่งโควต้าแรกโควต้าที่ 2 และโควต้าที่ 3 คือถ้าเป็นยุคเก่าก่อนครับเป็นยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับเฟอร์กี้ของแฟนผีเนี่ยถ้ายังเสมอหรือตามหลังอยู่และต้องการประตูป๋าเนี่ยแก้เกมทันทีครับวัดใจไปเลยเอาฟูลแบ็กออกส่งกองหน้าลงมาถ้าไม่ดีขึ้น ส่งกองหน้าลงมาอีกตัวหนึ่งเอามิดฟิลด์ออกก็ได้คือต้องนวดให้ได้ต้องทำให้ได้ครับ แต่กลายเป็นว่าโซชาเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งและส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เปลี่ยนตัวแบบนี้และขณะที่สถานการณ์ของทีม เป็นบอลตามหลังโซชามักจะทำได้ไม่ดีครับลองสังเกตดู แล้วที่น่าสนใจครับเมื่อถ้าคุณอ่านเกมคู่แข่งอย่างเกมเมื่อคืนนี้เนี่ย2ใน3กองหลังของอาร์เซนอลมีใบเหลืองติดตัวอยู่หนึ่งในนั้นยกตัวอย่างมาได้คือกราเบียลมากันเยสมีเหรอครับถ้าเป็นยุคของป๋าเนี่ยป๋าเขาจะปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้มันลอยนวลเขาก็จะต้องเพ่งเล็งไปที่กราเบียล ส่งผู้เล่นตัวรุกลงเล่นไปเอสันกาวานี่เข้าไปประกบติดเลยแล้วใช้ความคล่องตัวความทักษะความสามารถเฉพาะตัวปั่นป่วนแล้วก็คุกคามกราเบียลให้ได้ต้องเรียกฟาวให้ได้เพื่อที่จะกดดันให้ผู้ตัดสินควักใบเหลือง2ออกมาและไล่ผู้เล่นคนนั้นออกจากสนามครับ และจะทำให้แมนยูได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นแต่ โซชาเมินเฉยผมก็เฮ้ย ทำไมไม่อาศัยจังหวะตรงนี้ชิงความได้เปรียบกลับคืนมาอะไรแบบนี้ไม่มี ดังนั้นนอกเหนือจาก ผู้เล่นที่ไม่ทุ่มเทมากพอขาดลูกหนักการจ่ายบอลเสียบ่อย มีผู้เล่นบางคนไร้ประโยชน์แต่ไม่ได้โดนเปลี่ยนตัวออก การเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งการไม่ได้กล้าได้กล้าเสียของโซชาการที่แท็กติกแบบนี้มันไม่ work แล้วฟูลแบ็กมันยังไม่ชัดคือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในเกมนี้และมันชัดเจนมากว่าโซชายังไม่เก่งในจุดนี้ครับเป็นจุดอ่อนของเขาเลยคือการเปลี่ยนสถานการณ์จากที่เป็นรองให้มาได้เปรียบให้ได้เนี่ยโซชายังไม่สามารถทำได้แบบนั้น ข้อที่4ครับปาเตคนเดียวเอาชนะแดนกลางผีได้ทั้งทีมครับ เมื่อคืนนี้ปาเตโดดเด่นมากพร้อมกับลูกหาบคนสำคัญของเขาอย่างบังเอลเอลเนนี่นะครับดาวเตะทีมชาติอียิปต์ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดในเกมแดนกลางของอาร์เซนอลคือ โทมัสปาเต้ครับเกมเมื่อคืนนี้เขาชนะการดวลตัวต่อตัว 10 ครั้งนะครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของผู้เล่นอาร์เซนอลเลยในซีซั่นนี้และยังช่วยให้ปืนใหญ่นะครับได้บอลกลับมาครองอีก 11 ครั้งครับมากที่สุดเหนือกว่าทุกคนในสนามแล้วยังมีการเล่นเกมรุกการตะลุยพาบอลเข้าไปในโซนอันตรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 3 ครั้งแล้วก็ยังมีการยิงตรงกรอบอีก 1 ครั้งการเล่นของโทมัสปาเต้ต้องบอกเลยครับว่าเฉียบขาดมาก ทำให้ผมนึกถึง ใครรู้ไหมครับแพทริกวิเอร่าครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการนักเตะแบบนี้ แล้วเขาก็มีโอกาสในการที่จะขยับตัวเองกลายเป็นกองกลางระดับโลกเหมือนที่ แพทริกวิเอร่าเคยทำเอาไว้ก็ได้ และข้อที่ 5 ครับชื่นชมแท็กติกของมิเคลอาร์เตต้า ปรัชญาในการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าตอนนี้ปรับเปลี่ยนจากเดิมเล็กน้อยครับคือเขาต้องการในสิ่งที่มันใช่ในเรื่องของโครงสร้างสำคัญก็คือเกมรับ เน้นความแข็งแกร่งในเกมรับเอาไว้ก่อนครับและที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของแท็กติกอาร์เตต้าเหมือนกันจากทีมที่เสียประตูง่ายเกินไปในยุคของอูไนเอเมรี่ตอนนี้กลายเป็นทีมที่เสียประตูยากในยุคของมิเคลอาร์เตต้า สร้างสถิติครับโดนคู่ต่อสู้ยิงน้อยลงมีการรักษาคลีนชีทได้แล้วก็เสียประตูน้อยลงจากเดิมจากซีซั่นที่แล้วมาถึงซีซั่นนี้อาร์เซนอลเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดของลีกครับทั้งที่พวกเขาเนี่ยออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านั้นยิงปารีสแซงต์แชร์กแมงมายิงไลป์ซิกมา 5-0 แล้วก็ไปเยือนทางแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลไปเยือนเอติฮัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับเลยนะครับว่าอาร์เตต้าทำได้ดีมากๆเมื่อวานนี้เขารักษาช่องไฟให้แคบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้ลูกอันตรายเนี่ยหลุดลอดไปถึงแบรเลโน่ครับ แล้วเมื่อมาคัสแรชฟอร์ดหรือกรีนวูดได้บอลก็ต้องรุมกดดันเร็วเพื่อให้2คนนี้ต้องทำได้เพียงแค่ส่งบอลคืนหลังและก็แน่นอนครับการตัดบรูโน่ แฟร์นันด์สออกจากเกมการกดดันเพื่อไม่ให้ป็อกบาเล่นได้ตามถนัดถดีนี่คือสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าทำได้ดีมากๆในเกมเมื่อคืนอันนี้ต้องปรบมือแล้วก็ยกนิ้วให้กับมิเคลอาร์เตต้าเลยนะครับนี่คือ 5 ประเด็นใหญ่ ที่เกิดขึ้นในเกมบิ๊กแมตช์ของซูเปอร์ซันเดย์ที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะแมนยูได้1-0 จากลูกจุดโทษของเปียร์เอมริกโอบาเมยองนะครับขยับมาพูดถึงภาพรวมในประเด็นสุดท้ายของเราครับประเด็นในเกมที่เอเวอร์ตันแพ้ให้กับทางนิวคาสเซิลครับเป็นการแพ้ในเกมลีกติดต่อกัน 2 เกมแล้วแล้วก็ใน 3 เกมล่าสุดจาก 9 คะแนนเต็มเอเวอร์ตันได้เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นครับก็ไม่แปลกใจที่พวกเขาร่วงหล่นมาจากจ่าฝูงตอนนี้มาอยู่ที่อันดับที่ 3 ภาพรวมของเอเวอร์ตันในเกมเมื่อคืนนี้ชัดมากว่าพอเอเวอร์ตันไม่มี11ตัวจริงที่ใช่ที่ดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นการมีริชาร์ลิสันอยู่ด้านซ้ายการมีฮาเมส โรดริเกซอยู่ด้านขวาการมีลูก้าดีนะครับแบ็กซ้ายคอยเติมช่วยงานทางริชาร์ลิสันการมีชิมัสโคแมนทางด้านขวาช่วยงานทางฮาเมส โรดริเกซ เอเวอร์ตันก็เป็นทีมที่ไม่เหมือนเดิมครับ และมันเป็นจุดเปราะบางที่สุดเมื่อคนที่ลงมาทำหน้าที่แทนไม่สามารถตอบโจทย์ในเนื้องานของอันเชลติได้มันก็ไม่แปลกใจที่อันเช่จำเป็นต้องเปลี่ยนแท็กติกปรับเปลี่ยนผู้เล่นตามสภาพที่มีอยู่ครับ พอไม่มีริชาร์ลิสันไม่มีฮาเมส โรดริเกซในผู้เล่นชุดปัจจุบันเอเวอร์ตันไม่มีผู้เล่นตำแหน่งปีกที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้ ปล่อยทิโอวอลคอตไปแล้วเบอร์นาร์ดก็ตอนนี้กลายเป็นนักเตะดัดๆไปละอเล็กซ์อีโวบี้อันนี้ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจยังมียานิสโบลาซี่แต่ไม่อยู่ในสายตาของอันเช่ มันก็เลยทำให้อันเช่เนี่ยจะต้องปรับ มาเล่นเป็นการใช้ผู้เล่นตำแหน่งกองกลางให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ไปไปมาๆครับการยัดกลางแบบนี้มันเลยทำให้ กลางเอเวอร์ตันดูสับสนโอลหม่านไปหมดเลย กีฟี่ซิกุสันกับอันเดรโกเมสเหมือนจะทับตำแหน่งกันเพราะว่าเล่นคล้ายๆกัน กลับกลายเป็นว่าทำไปทำมาแทนที่กิฟฟี่หรือโกเมสจะเป็นตัวขับเคลื่อน ก็เลยกลายเป็นว่าฟาเบงเดลมาขับเคลื่อนแทน ส่วนอับดุลไดดูกุเร่หนักไปทางลูกหาบในขณะที่อลันก็มีหน้าที่ชัดเจนอยู่แล้วคือการตัดเกม พอมันเป็นแบบนี้บอลก็ไปถึงโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินน้อยกว่าเดิมครับ และมีนักเตะหลายคนที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังคนแรกเนี่ยที่ผมนึกถึงเลย ก็คืออันเดรโกเมสครับ กองกลางที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขามีเทคนิคมีการจ่ายบอลค่อนข้างดีแต่หลังจากที่เขาหายเจ็บกลับมา อันเดรโกเมสคนที่คุ้นเคยไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเขาไม่มีช็อตเล่นให้เพื่อนแบบง่ายๆเหมือนเดิมกลายเป็นเล่นยากเล่นช้าไปหนึ่งจังหวะเล่นฝืนเกินไปผิดธรรมชาติ มีบางครั้งเนี่ยหัวร้อนจนทำให้ทีมเนี่ยเสียเปรียบ และก็แน่นอนครับลูกที่เขาโดนฟาวล์แล้วก็เป็นจุดโทษเนี่ย เป็นการเข้าทำการเข้าบอลที่ไม่ฉลาดเลยครับทั้งที่เขาควรจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุด ของทีมด้วยเพราะว่าเรื่องของคลาสทักษะความสามารถ อันเดรโกเมสมันเป็นแบบนั้นไง แต่กลายว่าเป็นคนที่โง่เขลาที่สุดในสนามเตะแบบนั้นมันก็โดนสิครับเข้าบอลทะเลอร์ทะล่าชงชางเฟิร์ฟแบบนั้นก็โดนจุดโทษก็ไม่แปลก ที่นิโคลสันจะได้จุดโทษแล้วก็ยิงเข้าไปทั้งที่ก่อนหน้านั้น นิโคลสันก็ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็เชื่อว่าถ้าไม่โดนจุดโทษลูกนั้นเนี่ยนิโคลสันก็จะเล่นแบบประคองตัวไม่แพ้เอาไว้ก่อน แต่กลายว่ามันคือจุดเปลี่ยนจุดที่ทำให้เอเวอร์ตันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หน้าตาของคาร์โล อันเชล็อตติ หน้าเป็นตูดเลยครับแบบโอ้โห เสียแบบนี้อีกแล้วบ้าไปแล้ว พอผิดแผนจากทีแรกก็เลยเพี้ยนไปเลยทีนี้ปรับเปลี่ยนอย่างไรมันก็ไม่ได้เพราะนักเตะชุด2ยังมีช่องว่างที่ใหญ่มากๆที่จะเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันกับนักเตะชุดแรก ดังนั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลเอเวอร์ตันต้องอดทนครับอดทนรอให้นักเตะชุดใหญ่กลับมาพร้อมกันริชาร์ลิสัน ฮาเมส โรดริเกซ ลูกาดีนเกมหน้ากลับมาแล้วที่เจอกับแมนยูและเชมัสโคแมนเช่นกัน รวมถึงการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเซนเตอร์ด้วยนะครับบางทีเยเรมิน่าเองก็มีปัญหาครับแล้วที่น่าสนใจก็คือต้องรอให้เมสันโฮเกตฟิตกลับมาและยืนคู่กับไมเคิลคีนผมเชื่อว่าน่าจะดีกว่านี้ เกมนัดหน้าก็จะเป็นทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นมือหนึ่งคอยเฝ้าเสาครับ รอไปก่อนแต่ไม่รู้ว่านานขนาดไหนกว่า 3 4 5 คนที่เป็น key man จะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของทีมแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเอเวอร์ตันยังห่างไกลมากๆนะครับกับการที่จะไปลุ้นแชมป์เอาแค่ว่าให้มันติดพื้นที่ยุโรปเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าน่าพึงพอใจแล้วครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามาตรฐานของเอเวอร์ตันกับคู่แข่งหัวตารางเนี่ยมันห่างชั้นกันช่วงแรกๆนะครับอาจจะทำได้ดีแต่พอหลังจากที่ไม่มี key man 4-5 คนพร้อมกันเนี่ยอันนี้ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเอเวอร์ตันยังต้องพัฒนาตัวเองอีกหลายขั้นกว่าจะไปยืนอยู่ที่ณจุดนั้น ผมเชื่อว่าแฟนท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็น่าจะ พงกหัวเห็นด้วยนะครับเอาล่ะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใครไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับ Eka Channel ยังไงรบกวนกันด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel ช่องของแฟนบอลทุกสโมสรครับ